โอ้โห ผลแดง2ผลแล้วก็ผลม่วง3ผลนะเปิดมานี่เป็นผลพานะน่าจะพาตื่นหมดเลยนะดูซองและที่สำคัญนะครับ ID นี้เนี่ยมีเผ่า V4 T10 ด้วยนะ โอ้โหนี่ไงแล้วเป็นเผ่ามนุษย์ V4 T10 นะโอ้โหเก็บเกรดครับเก็บเกรดเล่นเลยเรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นคนได้ ID นี้ไปนะ และนี่นะครับก็คือ ID ที่ผมจะเอาไปแจกในวันนี้มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างโอ้โห เปิดมานี่เป็นผลพานะน่าจะพาตื่นหมดเลยนะดูซองเปิดฮาคิสิโอ้ฮาคิสีลุงด้วยอย่างนี้ผมชอบเลยโอ้ตังก็เยอะนะครับตามสไตล์ของร้าน Redshop เลยนะครับ ผลพาตื่นนะครับมาดูของกันดีกว่าโอเค ดาบคู่ ดาบคู่เด้งนะที่ผมสนใจก็จะเป็นผลปีศาจนะคนดูเดี๋ยวผมจะมาดูผลปีศาจกันอันนี้ดาบก็ปกตินะ มีดาบคู่เอาโอเคมาดูผลปีศาจกันโอ้โห ผลแดง2ผลแล้วก็ผลม่วง3ผลนะก็โอเคอยู่นะรหัสนี้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นี่ผลสปินผล control ผล portal ผล phoenix ประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสแจกฟรี0 บาทเลยนะมี dark fragment ให้ด้วยนะแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคือรหัสนี้มีเผ่า VC Test 10เว้ยเดี๋ยวผมไปทำให้ดูอันนี้น่าจะเป็นเผ่ามนุษย์นะ โอเคตอนนี้เราสามารถแปลงร่างได้นะและที่สำคัญนะครับ ID นี้เนี่ยมีเผ่า V4 T10 ด้วยนะ โอ้โหนี่ไงแล้วเป็นเผ่ามนุษย์ V4 T10 นะผม combo โชว์ อุ้ยมาดิมาดิ อุ้ยหายตัวได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่โอ้ยหกแล้วปึ๊บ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 โหโซ3รอบเป็นไงโคตรตึงนี่นะครับคือรหัสที่เราจะแจกในวันนี้นะครับซึ่งเป็นรหัสที่แบบว่าโคตรตึงเลยนะมี V4 T10 ด้วยนะ แล้วก็มีผลพระนะครับโอเคผมลืมส่งผลว่ะผมขอส่งเลยแล้วกันปึ๊บโอเคได้เป็นผลช็อปนะครับทุกคนเก็บเลยใครได้ดีนี้ไปก็สามารถไปเล่นต่อได้นะ ย้ำนะครับว่า ID เนี่ยแจกฟรีแจกฟรีนะครับย้ำย้ำย้ำผมว่ามันคุ้มตั้งแต่มันได้ผลพาร์ทละ ID นะเนี่ยกำลังจะอัปเดตพอดีเลยเอาไว้ฟาร์มต่อ มีผลพระแต่งของแต่งหน่อยได้ก็ได้นะผมจะแต่งตัวให้นะเอาเป็นว่าผมจะใส่อันนี้ mastery เดี๋ยวจะแต่งให้นะก็เอาเป็นผมชอบนี่พิวส์ครับแต่ก็ตามนี้นะทุกคนสามารถ refund stat ได้ด้วยนะใครอยากรีเก็บและต่อไปนี้นะครับผมจะทำการไปสุ่มรายชื่อผู้โชคดีจากผู้ติดตามของผมนั่นเองใครที่พร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยและนี่นะครับคือรายชื่อผู้โชคดีที่ผมไปเอามาจากใต้โพสต์แล้วก็ในชุมชนของช่อง YouTube นะครับเรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นคนได้ ID นี้ไปนะ คนนี้นะครับเป็นคนได้รางวัลนะครับใครที่เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนะครับให้ทำการติดต่อเพจผมมานะครับเพจ Bomber Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้ล่างคลิปนะครับนี่นะครับเพจนี้ทุกคนก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามได้นะแล้วก็ถ้าทุกคนอยากได้ไก่ตันฟรีๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็กดติดตามผมไว้นะครับและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอารายชื่อคนทั้งหมดเนี่ยมาสุ่มอีกครั้งนะครับไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ และนี่นะครับผู้โชคดีได้ทำการติดต่อทางเพจมาแล้วนะครับและผมก็ได้ทำการให้รหัสกับน้องเขาไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าคุณกดติดตามเนี่ยรางวัลอันต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการสมัครสมาชิกในเว็บ Redshop นะครับแล้วก็วิธีการใช้โค้ดในเว็บ Redshop นะครับผมจะมาสอนเลยนะครับผมขั้นแรกให้เราเข้าเว็บ Redshop มาก่อนนะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านใต้คลิปนะครับหรือไม่ก็ถ้าผู้ชมพิมพ์ว่า Redshop นะครับก็จะขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นจำลองมือถือนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เรากดมาที่3ขีดตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะครับถ้ามันขึ้นว่าระบบสมาชิกนะครับมีเข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับให้เราทำการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับใครที่สมัครมาแล้วเนาะแต่ถ้าใครที่ยังไม่สมัครเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาสมัครเลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับข้อมูลผู้ใช้งานเนี่ยนะครับ username ให้เราทำการใส่ชื่อเราลงไปนะครับจะเอาชื่ออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอใส่ชื่อก่อนแป๊บนึงนะครับพอใส่ชื่อเสร็จแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็นอีเมลนะครับให้เราทำการเอาอีเมลเรามากรอกเข้าไปเลยนะครับพอกรอกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าใช้อีเมลนะครับในการเข้าสู่ระบบต้องสามารถใช้ได้จริงนะครับเพื่อยืนยันตัวตนก็คือให้เราใส่เมลแท้นั่นเองนะครับเมลที่เราใช้ได้นะครับต่อมานะครับรหัสผ่านตรงนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะครับจะเอารหัสอะไรเดี๋ยวผมขอตัวตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ ส่วนตรงข้างล่างนะครับคือยืนยันรหัสผ่านนะครับก็คือให้เราทำการใส่รหัสผ่านเดิมนะครับที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับมายืนยันข้างล่างนะครับว่าเราจะใช้รหัสนี้นะครับพอเสร็จแล้วให้เราทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับสมัครสมาชิกสำเร็จนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้เราทำการกรอก username ที่เรากรอกลงไปนะครับบวกกับรหัสผ่านของเรานะครับเสร็จแล้วก็ทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาหน้านี้อีกครั้งนะครับแต่รอบนี้นะครับพอเรากดมา3ขีดเนี่ยนะครับแล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับแสดงว่าเราสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วครับผมต่อมานะครับใครจะใช้โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้นะครับโค้ดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นโค้ด99 point นะครับสามารถใช้ได้5คนเท่านั้นนะครับวิธีการใช้นะครับให้เรามาที่ระบบคูปองตรงนี้นะครับ แล้วทำการกดตรงนี้ครับใส่รหัสคูปองทับใช้คูปองกดเข้าไปเลยครับแล้วทำการใส่โค้ดลงไปนะครับโค้ดนะครับผมจะขึ้นให้อีกครั้งนะครับผม และย้ำนะครับว่านี่คือโค้ด 99 point นะครับใช้ได้ 5 คนเท่านั้นนะครับใครเร็วใครได้เด้อและนี่ก็คือโค้ดนะครับให้เราทำการกดแลกคูปองเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาแลกคูปองสำเร็จอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมานะครับข้อมูลการใช้โค้ดฟรี Red Shop 99 point เสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดไปดูที่โปรไฟล์นะครับ แล้วนี่นะครับก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือนะครับ 99 point สามารถทำการไปซื้อไก่ตันใน Red Shop ได้เลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะมีไก่ตันอะไรบ้างเดี๋ยวผมกดดูเพิ่มเติม ก็มีไก่ตันราคาถูก ไก่ตันเผ่า V4 ไก่ตันอนิเมะเอเวนเจอร์ โค้ดผลปีศาจ เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ผมขอลองดูไก่ตันราคาถูกนะทุกคน มีตั้งแต่ไก่ตันโอเด้งนะทุกคน โอ้โห การันตีดาบโอเด้งแล้วก็ผลเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนดูดิ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห มีแต่รหัสตึงๆทั้งนั้นเลย ผลเสือในกล่อง ไก่ตันผลเสือ ไก่ตันผลช้าง ไก่ตันเจ็ดหมัดนะครับ คิซึเนะมังกรมีหมดเลยนะทุกคน แล้วผมแอบไปส่องมานะครับว่าไก่ตัน Redshop เนี่ยนะครับ มีไก่ตัน1บาทขายทุก4ทุ่มด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้โค้ดที่เติมเนี่ยนะครับ กดซื้อสินค้าได้เลยนะคนดู เนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจไก่ตันก็อย่าลืม Redshop ด้วยแล้วกันนะครับผม บริการดีบริการไวปลอดภัย 100%แน่นอนครับทุกคน